สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล นะคะขณะนี้นะคะก็มีใครมาเต็มหน้าบ้านลุงเลยนะคะ โอ้นี่ เอฟ ซี มาจากไหนอันไหน
มาจากการ
มาจากบึงกาฬเหรอ
มางานแต่งแถวๆนี้
อ๋อ สวัสดีนะคะขออนุญาตถ่ายนะคะสวัสดีค่ะ นี่นะคะ โอ้นี่นะคะมาจากมาจากจังหวัดอะไรคะ
บึงกาฬครับ
มาจากบึงกาฬอ๋อ นี่นะคะก็มาจากบึงกาฬนะคะก็ มากันเยอะนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ
คนไม่จบก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนแล้วดูกันอยู่อย่างนั้นแหละ
ขอถ่ายรูปแน่พ่อท่าน
ตัวจริงทั้งรถ
ย้ายย้าย
ก็มาขอถ่ายรูปกับตาชาญนะคะ นี่
เอาถ่ายรูป
ตัวไหน
นี่กดตัวกลางเลยแท็กๆเลย
มาถ่ายน้ำผู้เฒ่าเวลา
มันมีวงกลม
เขามี เอฟ ซี มาถ่ายรูปกับตาด้วยนะครับ
วันนี้
วันนี้ตาชาญเป็นพระเอกแทนลุงพลนะคะ
เออเห็นพ่อเฒ่าก็ดีใจละ
นี่นะคะก็แค่เห็นตาชาญก็ดีใจแล้วนะคะนี่
มาเรื่อยๆดูอยู่ทีวีนะมาเรื่อยๆนะครับ
เออ
แต่ยังพ่อได้เมียใหม่ตัว
โอ้ยจะหาใส่ไปจะเอาไปเลี้ยงเอาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาคนบึงกาฬมาให้
นี่นะคะ เอฟ ซี ว่าจะหาคนบึงกาฬมาให้ตาชาญนะคะ
เอาหยอกเลยกันไป
ค่ะนี่นะคะเดินทางปลอดภัยนะคะค่ะ
ดีนะครับ
ค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็มีชาวต่างชาติมาอีกนะคะ
ชาติมาอีกแล้วนะคะ
นี่นะคะ
อ๋อ ฮัลโหล
นี่นะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จากนอร์เวย์เห็นแต่ในข่าว
โอ้มาจากนอร์เวย์นี่นะคะ
โอ้
นี่นะคะเห็นแต่ในข่าวนะคะไม่ไม่ไม่เคยเห็นนะคะ
ขอห่างๆอยู่ก่อนนะคะ
มาจากนอร์เวย์
ไปนะ เอฟ ซี มาจากนอร์เวย์เหรอ
ใช่ สวัสดีค่ะคุณตา สวัสดียามเช้าค่ะ คุณตาดีใจไหม เอฟ ซี มาหาแต่เช้า
ดีใจแต่ว่าตอนนี้มี เอฟ ซี มาจาก
อะไรนะคะ
ตามถ่ายไม่ได้
อ๋อเครื่องเครื่องของตาถ่ายไม่ได้เป็นเพราะอะไรคะ
ไม่รู้เป็นอะไร
จริงเหรอ ไหนไหนดูที่ตา มันเต็มหรือเปล่าคะ แล้วเป็นอะไรถึงถ่ายไม่ได้ถ้ามันไม่เต็ม
โรคระบาดเยอะมาก็ห่างไว้สักนิดนะคะ
คะ
แอนแอนเติมแอนเติม แอนเติม
ลองไปดูคุณเหน่งอยู่บ้านนายโพธิค่ะคุณเหน่งเขาจะเก่ง นี่นะคะคุณตาก็ดีใจนะคะ เอฟ ซี มาหาแต่เช้านะคะ เอฟ ซี มาหาแต่เช้า นี่นะคะ นี่นะคะเนาะ รถ ของ นี่นะคะเกิดอะไรขึ้นนะคะกับรถของหยาดเพชรนะคะอ้าวนี่นะคะโอ้โหนี่นะคะก็ช่วยกันดันนะคะช่วยกันดันไปแล้วนะคะเนาะ นี่นะคะก็เข็นเข้าไว้ในร่มนะคะ นี่นะคะรถเป็นอะไรเหรอ รถเป็นอะไรคะพี่เพชร
อยู่ๆก็สตาร์ทไม่ติด
ลองลองเลื่อนกระจกดิมันเลื่อนกระจกขึ้นได้ไหม
คือตอนนี้ไฟที่เกียร์ได้เนาะไฟกระจก
เลื่อนกระจกได้ไหม
แสดงว่าไฟไม่พอ
ไฟไม่พอใช่ไหมคะดีแล้วว่ายังได้ปลดเกียร์ได้เนาะแต่ไฟกระจกยังกดขึ้นไม่ได้ ต้องชาร์จอีกเหรอคะ
อ่า เปิดเปิดแอร์ไว้เรียกไงหรือว่าแบตหมด
แบตหมดค่ะแอร์ไม่ได้เปิดเปิดแก
นี่เห็นไหมมันดังก๊อก
อ๋อ
แบตนั่นแหละตอนนี้ก็คือว่า เออนี่ไงไฟกำลังเข้า
อ๋อ
ในกล่องนี้มันมีอะไรร้องอยู่
กล่องไฟไฟที่หรือเปล่าพ่อ
อืมนี่นะคะก็รถของหยาดเพชรนะคะ
รถยังไม่ถึงแสนเลยนะรถจอดบ้าน
เนี่ย มันร้องในกล่องเนี่ย
เออใช่เนาะ
เออระบบ
ตึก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 เป็นกับระบบหรือเปล่าคะ
ลองดูที่ถอดหมดแล้วล่ะมันจะเป็นแล้วเข้าเข้าเหมือนเดิมนั่น
หน้าจอมันบอกหรือเปล่าล่ะคะพี่เพชร
หน้าจอตอนแรกไม่มีไฟนี่พ่อพ่อฟื้นมาชาร์จไฟให้มันดีขึ้นไง
แล้วแล้วหน้าจอมันแสดงไหม
หน้าจอไฟขึ้นหมดครบหมด
เอาเหรอ
แต่พอจะเหยียบสตาร์ทไม่เหมือนไม่ติดซึ่งติดง่ายมากขับออกมาจากบ้านก็สตาร์ททีเดียวติดเหมือนทุกครั้งอ่ะ
เหรอ
ปาฏิหาริย์มากเลยอ่ะ สงสัยจะออกเลข
อยู่ตรงไหนตรงหนึ่ง
คือมันแปลกอ่ะตรงที่ว่าขับมาดีๆแต่ว่ามาจอดแล้วก็ลืมปิดไฟหรี่
อ๋อลืม
แล้วพอจะสตาร์ทปุ๊บไฟหมดทีนี้พอฟื้นชาร์จให้หน่อยหนึ่งมีไฟเข้ามาละแต่รถก็ยังไม่ติดนะคะ
เคยเปลี่ยนแบตบ้างหรือเปล่า
แบตเพิ่งเช็คมาทุกอย่างโอเคหมดเลยก่อนเดินทางมา
อื
ไอ้พวกเครื่องอะไรก็เช็คนะ
ม
แต่ว่าแบตแบตหมดอ่ะมันจริงอะไรเพราะว่า
เหรอ
แบตหมดหมดได้แต่ว่าถ้าชาร์จไฟก็ได้แต่ว่ามันไม่ได้เก่าแบบ
ไปเปิดไปเปิดเอาไว้
มันแก๊ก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 
เสื่อมนะคะ
ใช่เพราะว่าถ้าถ้าแบตถ้าไปเปิดไว้ไฟไว้ก็
ไป
มันหม้อเล็กมัน
ไปบอกช่างตั้มให้มาดูเพราะช่างตั้มเขาเป็นช่าง
ใช่
เมื่อกี้ไปแล้วช่างยืมสายไฟช่างตั้มบอกไม่มี
ใช่
ไม่ไม่ให้เขามาให้เขาให้มาดูให้อ่ะถ้าว่าจ้างเขาเลย
ไม่ไม่ให้เขามาดูให้ ใช่ อืม
ค่ะเขาจะว่างไหม
ต้องต้องให้เขามาดูพี่เพชร
เมื่อกี้
เพราะว่าพ่วงก็บอกเหตุผลว่าพ่วงไปแล้วมันก็ยังไม่ติด
อืม
ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเพราะว่ายังไงเราก็ต้องตามช่างมาอยู่แล้ว
ใช่
ช่างตั้มแกพอ
ไปตะ
ใช่ไหมล่ะ
ทำเป็นใช่ไหม
โอ้ยช่างตั้มเขาช่างเลยแหละช่างรถนี่แหละ
ก็เป็น ช่างช่างตั้มเขาเป็นช่างช่างซ่อมรถยนต์
ช่างไงคุยให้หน่อยได้ไหมบอกว่าพี่เพชรจ้างมาซ่อมให้หน่อยเพราะเมื่อกี้
เอาไปคุยกับเองเลย
คุยเลย
ไปแล้ว ไปแล้วไปมาเมื่อกี้เนี่ย
อืม
นั่นแหละพี่เพชรไปคุยกับเขาเลยเขายังว่างอยู่
ไปคุยมาแล้วค่ะ
อ่ะนี่นะคะเนาะ
แกแนะนำให้ไปกกตูม
นี่นะคะเราก็อ่ะ
คุณมา
มาดู
คุณมา
เรามาดูนะคะว่า ช่างรถของพี่เพชรนี่ก็สตาร์ทไม่ติดก็น่าจะเป็นกับระบบไฟนะคะ เอฟ ซี เนาะเพราะว่าบางทีอ่ะรถน่ะถ้าเกิดว่า เราไปสตาร์ทไว้นะคะถ้าเราไปสตาร์ทไว้หรือถ้าเราไปเปิดไฟไว้นะคะมันมีโอกาสนะคะแบตนะคะมีโอกาสหมดนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ โอ้ นี่นะคะขออยู่ห่างๆดีกว่านะคะ เพราะว่า เอฟ ซี มาเยอะนะคะเนาะ วันนี้ เอฟ ซี เยอะมากเลยนะคะ เอฟ ซี อ่ะนี่นะคะ เอฟ ซี ก็ยังมาให้กำลังใจ ลุงป้าเสมอนะคะ นี่นะคะ